ผมสมุยทีมทีวีนะครับ ผมจะถามเรื่องสถานการณ์ท่องเที่ยวนิดหนึ่ง
ดูจากข้อมูลในกระดาษกับสถานที่ปัจจุบันอาจจะไม่ตรงกันนะได้รับรายงานมาก็บอกว่าที่มันมีอยู่ สี่สิบ เที่ยวบินตรงนี้เนี่ยมันทำให้คนกลับเข้ามาอยู่ในระดับเดียวกับกับช่วงก่อนโควิดแล้วนะครับแต่เมื่อมาลงในพื้นที่เนี่ยก็บอกว่าโรงแรม occupancy ยังอยู่แค่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เที่ยวบินขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรเรื่องฟรีวีซ่าที่เกิดขึ้น แล้วก็ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในอิสราเอลปาเลสไตน์เนี่ยถือว่าคนจีนไม่ค่อยได้มาเที่ยวสมุยเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะมีเริ่มมีcharter flight ก็ตามที่มีวิกฤตในอิสราเอลซึ่งก็เป็นลูกค้าใหญ่ของสมุยก้อนหนึ่งทำให้เกิดผลกระทบได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของรายได้จากการท่องเที่ยวอย่างเดียวต้นทุนของการท่องเที่ยวที่อยู่ที่สมุยด้วย ขยะใช่ไหมครับเรื่องเกี่ยวกับน้ำสะอาดน้ำเสียที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วยเจ็ดแสนคนที่เป็นคนสมุยจริงๆกับสามแสนที่เป็นประชาชนแฝง
ครับ
พวกนี้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องคมนาคมรถติด เพราะฉะนั้นเวลาพูดเรื่องท่องเที่ยวก็ต้องพูดในเรื่องของรายได้พูดของรายจ่ายด้วยเช่นเดียวกันมันถึงจะแก้ไขปัญหาเป็นองคาพยพได้